คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเท่านั้น ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
เงินกลับเป็นสิริมงคลเพราะว่าวันที่16 กลับก็สิได้ล้านแตกขึ้นแม่คู่เด้ครับผู้ใดบ่มาจับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ บรรยากาศต่อไปค่ะจะเป็นการ
ล้านบ่แตกขึ้นแม่คู่เด้
แห่ต้นผ้าป่าเนาะค่ะเราก็จั่ง
ว่าเรา
หลังจากแห่ต้นผ้าป่าเสร็จก็จะเป็นการ
ว่าสิมาเจ้าหกล้านแตกว่า
ถวายต้นผ้าป่าเนาะค่ะเราจั่งรอติดตามค่ะว่ายอดผ้าป่ามื้อนี้ค่ะยอดผ้าป่าภาษาชนบทวรารามเนาะค่ะจะได้
เฮ้เฮ้
ค่ะ ตัวเลขตัวใดค่ะ FC สายบุญทุกๆท่านค่ะที่มาร่วมงานบ่ได้จั่งรอติดตามเนาะค่ะรอติดตามรอชมค่ะ
ผลงาน ครับ ฮักคือเก่าเลยครับ ฮักจนตายว่าท่านว่าฮักคือเก่าเอาไม่ป้าป๋าเอาถือน้ำจากคนเนี่ย
กลับมาอีกครั้ง บนเส้นทางขอให้ได้ เจอ อ้ายพร้อมเสมอ
ให้ป้าป๋าเอาถือน้ำจากคนเนี่ย
เพื่อจะเจอความเก่าความหลัง ที่อยู่ในดวงใจ ว่าเป็นจังใดอยากมาทวนความหลัง ถึงอดีตเคยพัง อ้ายนี่หวังอยากมาพบเจอ
น้องเคยเศร้า โศกเพราะลูกคิดถึงบักอาย ตอนนี้มันสายเก็บไว้เพราะตามสังขาร เนื้อเคยเต็งตึง บัดนี้ก็แก่ย่อนยาน อายยังต้องการวันนั้นอายเคยทิ้งไป
กลับมาวันนี้ คนดีอ้ายยังเป็นห่วง
ขอไปตาม
ดวง หา มันผู้สาว
จนแก่ชรา
ตาคน
ผมเป็นสี
ขาว อ้ายแต่ยังฮักเจ้า ถึงที่เฒ่า
จังได้พ่อกัน เหมือนเป็นความฝัน พ้อกันจนว่าค่อยเฒ่า ความฮักค่อยกับเจ้า จนว่าเฒ่าจะมาพ้อกัน พ้อกันอีกเทื่อ จนว่าสังขารค่อยแก่ย่อนยาน เปรียบสัญญาสังขารใจนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ฮักกันจนเฒ่า ถึงว่าเจ้าที่เฒ่าซ้ำได้ อ้ายนี้เต็มใจ เต็มใจอยากมาดู
คันเจ้าบ่สน อายคนว่าเขา
แก่ ขอให้มาดูแล ก็แค่แต่เรารักกัน
หากธรรมดาลีลาวดีบ่อาย รอเรวัดเดินสาย จนว่าตายมาเกิดชาติใหม่ บ่ได้รวมเรียนบ่ได้นอนเตียงคู่กันกับอาย นี่แหละคำบรรยายหักหลายบ่ได้คู่กัน
อ้ายขอยืนยัน จะฮักมันเจ้าไปตลอด ถึงมาได้นอนกอด
บ่วานง่ายหรอกบ่วานง่ายหรอก
เป็นฮัก ที่เกิดจากใจ จะเป็นรักมั่นคงแต่แก่จะลาก็ลืมกันบ่ได้
แกจะละ
นี่แหละ
เสียยังมาเบีย
คือฮักสุดท้ายพระเลวตะรักลีลาวดี
แต่กี่วันเดือนปีรักนี้ก็ยังรอได
ไว้สามีเตรียมตัวแม่เตรียม
้ หูความหมาย มาเกิดอีกเทือ รักกันมั่นคงเมื่อนี้ตกลงสิบ่ถือบ่เบื่อแต่
เอาเสียเอง
มัน
เสียเอง
เอาเรือกันเจ้าบ่เบื่อสิยอมตัด
ฮักกันตอนเฒ่า เอาคำเว้าแต่เข้ามา เดิม ตอนที่เฮาได้
บอกเอง
ฮักกันตอนเป็นหนุ่มสาว จนว่าเขาว่าแก่
ยังได้พ่อกันคอยก็ฮักคือ
ถึงว่าสิเฒ่า บ่ลืมคำเว้าเฮาฮักกันเด้อ
เอาเลยยายจอยเก็บกระเป๋า
แม่จ้อยเต็มกระเป๋าแล้ว ยิ้มว่าแล้วกระเป๋าหน่อยเอาพวก อันนี้ก็ไม่ยอมแพ้อะไรกันแต่ว่า
เอาผ้าปลาสัญญาใจอีกก่อน
อันนี้เป็นผลงานเพลงฮักจนทองนะครับ
หักคือเก่าหักคือเก่า เอาผ้าป่าสัญญาใจ เอามาดาบ้านไป
อ๋อเป็นกระเป๋าไผ่กระเป๋ามันมาดิ อาปาสัญญาใจ
เรามีได้พบกันพา บุญนำพาให้พบกันชาตินี้เวรกรรมเก่าไม่มีสิ้นหลีกหนีร้อยวันพันปีเราจึงได้เจอกัน รักตรงนี้ ให้เราเจอกันบนนั้น
ของเรานี้เขาจึงได้พ่อมา บุญนำพาแค่ได้มาพอกัน คนรักเก่าที่ยังเฝ้ารอวัน ถึงจากกันไกลอ้ายคิดฮอดทุกวัน คิดถึงวันนั้นอ้ายมางานผ้าป่าคิดฮอดการดาคำสัญญาผูกพัน
เจ๊ใครลูกไหนให้พูดเลย
จำคำมัน
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณะคะมะนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวรม
เท่าไหร่ครับครู ยอด 211283นั่นครับ รางวัลที่หนึ่ง 2 1
211283
2 8 3สาธุสาธุครับ
ยอดได้210,283 บาท
ครับ สาธุสาธุ พอแล้วนะครับ
ลาปาริปุเรติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิชิตังปชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยะถามณิโช ติระโส ยะถา ทิโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีขายุโกภาวะ ภิวาทนาสิ ลิสานิยังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขั ง พาลังอิมินาปุญญกรรมเมนะ อุปัชฌายะคุณตรา อาจาริโยปกาลาชามาตาปิตากยาตกาเย ยามามังสุริโยจันเทมาราชาพุณวันตานาราปิจาพระมมาราชอินทาจาตุโรกา พตายาโมเมตามนุสาจามาชาตาเวริ
3ครับเฮาจะเอาไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอากะจัดเลยนะครับเด้อครับ ครับ211283ครับ211283ครับทั้งช่องทั้งทีมงานครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC สายบุญทุกๆท่าน ครับ ออกไปนะไอ้ แตงโมก่อนเที่ยง
ออกแทบสิทุกอันแล้วยิ้ม
ทุกรายการเลย
ไม่ออกแล้วค่ะออกแทบสิที่ปู่เราบอกมาเนาะ 17 19นี่ค่ะ
โอ้ที่ โอ้ 17 19ก็ออกแล้ว
ค่ะ
ครับที่ปู่ให้แม่ครู่คา ใส่สุดงามคามาเต้น ครับ
ค่ะ
17กับ19
ค่ะมันก็หลายรายการเนาะค่ะก็มาเนาะค่ะค่ะก่อนเที่ยงมาแล้วค่ะก่อนเที่ยงเราค่ะ
ครับก่อนเที่ยงครับผม ครับเดี๋ยวแต่ตอนแรกได้ป่ะนี่
ตอนแลงค่ะ
ครับปู่ยังใส่แม่ครู่อยู่ที่200,000 ครับ
ค่ะค่ะ
ช่วงบ่าย3กว่าๆสั่นปู่ว่า
ค่ะ
แม่ครู่เพิ่นมักช่วงบ่าย3กว่าๆได้แตงโม
ค่ะ
ครับช่วง2ไอ้เมื่อวานก็แสนกว่าแตกได้130,000ว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับมื้อนี้ปู่ใส่200,000ว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับก็รอติดตามด้วยครับเด้อ17ว่าซั่นว่า แต่ว่ายอดผ้าป่ามื้อนี้ก็คือ211283
ค่ะ
ครับ211283ครับผมก็ให้ขอสุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆแตงโมยังเพิ่มเติมบ่ครับ
บ่ล่ะค่ะขอให้ FC ทุกผู้ทุกคนทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่โชคแต่หมานทุกผู้ทุกคนค่ะยิ้ม
ครับทางช่องกราบขอสวัสดีครับครับมื้ออื่นอย่าลืมติดตามยอดผ้าป่าวัดพระแท่น
ค่ะ
หรือว่าวัดหลวงปู่พิบูล
ค่ะ ค่ะ FC ท่านใดอยู่ใกล้เนาะค่ะไปรอ
ครับ ครับอำเภอบ้านแดง
ค่ะไปรอได้ค่ะ
ครับที่มีโรงทานพร้อมนี่แตงโม
ค่ะโรงทานมีว่าหลายอย่างค่ะ
มีไข่ หนึ่งคันรถ
ค่ะ
ครับเต็มคันรถได้เลยครับแล้วก็
ค่ะ
ของปู่ตาไม่ต้องยานครับปลาทูอีกหนึ่งคันรถ
ค่ะ
ครับอีกมากมายนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับอยู่วัดพระแท่นนะครับเด้อ FC ท่านใดสิไปเอา
ค่ะ
ของแจกหรือว่าโรงทานก็ว่าได้ครับอยู่วัดบ้านแดง วัดพระแท่นหลวงปู่พิบูลครับผม
<chuckles> ค่ะก็อีกอันหนึ่งบางคนก็เอิ้นวัดบ้านแดงล่ะค่ะ
ครับผม
เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะก็ให้โชคๆทุกผู้ทุกคนค่ะ
ครับสุขๆมันๆลำๆไปด้วยกันทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยุวัฏโกธนวัฏโก